สำหรับ Cort รุ่น G สามร้อย Raw เนี่ยก็คือเป็นกีตาร์ที่มันดู simply ว่ะแต่มันแบบเฮ้ย มันจัดเต็มอะไม้ปะหน้าก็หนาขนาดนี้แล้ว ข้างหลังยังแบบโชว์ลายไม้แบบจัดๆอะคือเป็นเป็นคลื่นเลยอะอันเนี้ยใต้ tremolo สองเสาเนี่ยเป็นแบบ recessed นะก็คือแบบใครที่ชอบโยกไปข้างหลังก็ได้กดก็ได้ เพราะว่ามัน recessed เต็มเต็มบล็อกเลย ดูปิกอัพก่อน pickup Seymour Duncan ด้วยนะครับสายร็อกสาย modern ตัวนี้นี่คือจบเลย สวัสดีครับผมแนทครับวันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Cort G สามร้อย Raw สำหรับ Cort รุ่น G สามร้อย Raw เนี่ยก็คือเป็นกีตาร์ที่เป็นเขาเรียกว่า Super Strat ที่ออกเป็นแนว modern สอง humbucker แล้วก็เป็นการเรื่องโชว์เรื่องของไม้ ตัวนี้คือแบบเขาเรียกว่าสเปคนี่เรียกว่าจัดเต็มนะในในในหน้าตาที่แบบเฮ้ยมัน มันดู simply ว่ะแต่มันแบบเฮ้ย มันจัดเต็มอ่ะมันจัดเต็มยังไงเดี๋ยวผมให้ดูทีละจุดก่อนอ่ะดูแค่เรื่องของ body ก่อนนะเห็นไหมว่า ไม้ปะหน้าก็หนาขนาดนี้แล้วข้างหลังยังแบบ โชว์ลายไม้แบบจัดๆอ่ะคือเป็นเป็นคลื่นเลยอ่ะอันเนี้ย เรื่องของคออีกเรียกว่าพิถีพิถันอ่ะ fingerboard ก็คือแบบโอ้โห จัดเต็ม <laughs> ดูปิกอัพก่อน pickup Seymour Duncan ด้วยนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้รายละเอียดของเรื่องของใต้ใต้หย่องเนี่ย ใต้ tremolo สองเสาเนี่ยเป็นแบบ recessed นะก็คือแบบใครที่ชอบโยกไปข้างหลังก็ได้กดก็ได้เพราะว่ามัน recessed เต็มเต็มบล็อกเลย อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการ tie-in อีกทีจะได้ดูรายละเอียดได้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้ผมจะบอกสเปคตั้งแต่ body ไปก่อนเลย body ที่เห็นลายเมื่อกี้ข้างข้างล่างเนี่ยชิ้นล่างเนี่ยข้างใต้เนี่ยเป็นไม้ African Mahogany นะครับส่วน ที่ปะหน้าเกือบห้ามิลน่ะโอ้โห หนาจริงครับท่านผู้ชมครับคืออันเนี้ยคือไม้วอลนัทแล้วก็แบบลายโคตรสวยแทบไม่เห็นรอยเขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่เห็นรอยไอ้นี่เลยอะรอยติดตรงกลางแทบมองไม่เห็นเลยแล้วตัวนี้คือมี chamber ข้างในตรงนี้ กับตรงนี้นะครับโอเคน้ำหนักก็พอประมาณไม่ได้หนักมากก็คือแบบสะพายเล่นได้สองชั่วโมงโดยที่จบโชว์ไม่ต้องหาหมอตรงนั้นก็ตรงนี้ก็ให้ดูไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับ recessed ของคันโยกคันโยกเป็นแบบสองเสาหย่องเป็นแบบหย่องบล็อกก็คือ ตามสไตล์ของกีตาร์ modern ที่โยกได้ขุมพลังเนี่ยตัว bridge เนี่ยก็เป็น Seymour Duncan ที วี โฟร์ โอเคหลายคนนี่รุ่นยอดฮิตเลยนี่ก็ฮิตไม่แพ้กันเป็น Seymour Duncan เอส เอช ทู ครับแล้วก็หนึ่ง volume หนึ่ง tone selector ห้าทางว่ะเฮ้ยเออแสดงว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับเรื่อง การผสมเสียงหรือการที่เสียงมันมากกว่าสามเสียงเพราะปกติเราเห็น humbucker เนี่ยอาจจะแบบเฮ้ย selector สามทางเป็นตัวนี้หรือเปล่าแล้วก็มาผสมแล้วก็เป็นตัว neck แต่นี่มันแบบเฮ้ยมีแก๊กที่สองแก๊กที่สี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันตอน test เสียงว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะคออันนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับแล้วก็ fingerboard เป็น rosewood ลูกบิดล็อกสายได้อ่าแล้วก็เป็นลูกบิดแบบเล่นระดับนะ ตรงนี้จะเตี้ยลงอ่าช่วยช่วยเรื่องของ การกดสายตรงนี้เป็น slope ของเขาคือเป็นลูกบิดแบบ modern อะถ้าเป็นลูกบิดแบบสมัยก่อนมันคือแบบเฮ้ยมันจะเท่ากันหมดใช่ไหมนี่เขาจะแบบค่อยๆไล่ระดับลงไปตรงนี้โอเคครับผมอ่ะ fingerboard เป็นไม้ rosewood แล้วก็เป็น compound radius ตั้งแต่ สิบสอง ไปถึง สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ fret เป็น fret สแตนเลสก็เหมือนที่ผมบอกว่าเฮ้ยหน้าตามันดูเรียบง่ายว่ะแต่ว่าสเปคมันค่อนข้างจะแบบใส่ใจรายละเอียด ให้ไปฟังเสียงกันก่อนไปไปฟังเสียงกัน ครับผมก็หลังจากที่ลองเสียงกันไปแล้วนะครับ ผมก็พูดค้างไว้ตรงเรื่องของ selector ว่าตรงแก๊กที่สองกับแก๊กที่สี่เนี่ยเขาใช้ทำอะไรกัน เวลาใช้เนี่ยมันจะใช้อะไร ก็คือใช้ตัวนี้ครับ เป็นคอยนอกของแต่ละ humbucker เนี่ยตรงที่เป็นหมุดจะใช้ตรงนี้กับตรงนี้ผสมกัน เสียงก็จะแบบ มีอารมณ์แบบเป็นมีความเป็น Tele เป็นความเป็นอารมณ์แบบ คล้าย Strat เวลาเอาเอาไว้ตีคอร์ด เออเอาเล่น single note อะเล่นฟังอะ มันจะมีความคมๆแล้วก็เป็นโน้ตเขาเรียกว่าไม่ได้มีหัวโน้ตใหญ่อะเออมันจะเป็นโน้ตที่ค่อนข้างจะเป็นโน้ตที่ฟังแล้วเสียงมันแบบกระชับกระชับหน่อย แล้วก็เวลาเล่นกับ Overdrive มันจะมีความแบบลักษณะแบบว่ากลางนิดๆ scoop scoop เหมือนลักษณะเป็น Tele อืมมีกลิ่นอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปดู คู่ในกัน ก็อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน เล่นเล่นเล่นแหละเล่นเล่นกับ Hybrid Picking อ่ะมันดี อืมเรียกว่าเลือกการผสมของ Pick Up ได้แบบเออเข้าท่าดีมันเลยทำให้กีตาร์ตัวนี้จากสามเสียงเป็นห้าเสียงเลยเออผมว่าเจ๋งดีครับส่วนเรื่องเสียงแตกไม่ต้องพูดถึงกีตาร์ตัวนี้ สไตล์แม่งมันมาก มันให้เสียงที่ค่อนข้างจะแบบ หนาและมีประกายอาจจะด้วยเรื่องของสเปคของเขาบวกกับ fret เนี่ยที่เป็นสเลดอ่ะมันทำให้แบบเฮ้ยมันไม่เบลอมันคม ยิ่งเล่นยิ่งมันสำหรับสายโซโล่เนี่ยคือแบบโอ้โหตัวนี้นี่ radius นี่คือตอบโจทย์แน่นอน เล่นมันครับทั้งใครที่จะชอบเล่นแบบ speed metal หรือเล่นพวกแบบ metal ที่แบบสับคอร์ดอ่ะ มันให้เสียงที่แบบ aggressive ก้าวร้าวบวกกับเวลาเราโซโล่เนี่ยเป็นเสียงที่คมๆเลย สายร็อกสาย modern ตัวนี้นี่คือจบเลยอ่าโอเคแล้วถ้าใครที่อยากเห็นของจริงเนี่ยมาดูที่ร้านได้เลยเพราะว่ารุ่นนี้นี่คือแบบน่าลองน่าจับต้องมากและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออยากให้มาดูลายไม้มันอะงานงาน Cort เนี่ยเขาเก็บดีมากถ้าใครที่ชอบแล้วเนี่ยตัดสินใจแล้วเนี่ยอยากจะ ซื้อตัวนี้เลยขี้เกียจมาก็ได้ ก็เดี๋ยวร้านเราเนี่ยมีบริการส่งให้นะครับก็คือทักมาในเพจเลยยังไงก็อย่าลืมนะ กดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเพราะว่าตอนนี้เรามีสินค้าของ Cort เนี่ยหลายรุ่นเลยนะครับอันนี้ผมและ Cort G สามร้อย Raw วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ